ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมกลับมาพบกับช่อง Red Corner นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพรีวิวศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ พบกับอาร์เซนอลนะครับ สำหรับเจ้าบ้าน น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ ทีมอันดับที่ สิบหก ของตารางมี ยี่สิบ คะแนนจาก ยี่สิบเอ็ด นัด ส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนอันดับที่ สาม ของตารางมี สี่สิบสาม คะแนนจาก ยี่สิบเอ็ด นัด โดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ เป็นการชนะไป สอง เสมอไป สอง และแพ้ไป หนึ่ง นะครับ โดยนัดล่าสุดบุกไปเสมอบริสตอลซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพในศึก เอฟ เอ คัพไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ผู้รักษาประตูใช้แมตต์เทอร์เนอร์ กองหลังคู่เซนเตอร์เป็นโอโมบานิเดเล่จับคู่กับซานติเอโกนะครับ แบ็คขวาเป็นกอนซาโลมอนติเอส ส่วนแบ็คซ้ายเป็นแฮร์รี่ทัฟโฟโลนะครับ คู่กลางเป็นดานิโลจับคู่กับโอเลลมองกาล่านะครับ สามตัวบนจะเป็นนิโคลัสโดมิงเกส มอร์แกนกิฟไวท์ และคาลัมฮัสสันโอดอย ส่วนหน้าเป้าจะใช้เป็น กองหน้าตัวเก่งก็คือคริสวูด ส่วนทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดเป็นการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม โดยที่นัดล่าสุดเพิ่งคืนฟอร์มเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ สำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูใช้เป็นดาวิดลายากองหลัง สี่ คนคู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากัลเญสนะครับ ที่ล่าสุดเพิ่งทำไป สอง ประตูนะครับ แบ็คขวาเป็นเบนไวท์ แบ็คซ้ายเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับผม ส่วนแดนกลางนำทัพมาด้วยดีแคนไลท์ มาตินโอเดกา แล้วก็คายฮาวเวิร์ดนะครับผม หรืออาจจะใช้โทมัสปาเตที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาซ้อมได้แล้วเป็นตัวสอดแทรกนะครับ ส่วนสามประสานแดนหน้าเป็นบูกาโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่ และกาเบรียลเชซุส สำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่พบกันเป็นอาร์เซนอลทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับผม โดยเป็นการชนะไป สาม และแพ้ไป สอง ก็ถือว่าสูสีกันนะครับผม นัดนี้สำหรับอาร์เซนอลดูแล้วไม่ง่ายนะครับ เพราะว่า น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ นี่คือฟอร์มดีขึ้นมากๆเลยครับ นับตั้งแต่ได้นูโน่เข้ามาคุมทีมนะครับผม แล้วแมตช์นี้ก็คือได้เล่นในบ้านด้วย แถมผลงานที่เจอกันฤดูกาลที่แล้วก็คืออาร์เซนอลก็แพ้ไปนะครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เชื่อว่านัดนี้จะสูสีนะครับผม แต่ผมคิดว่าอาร์เซนอลนะครับจะสามารถบุกมา เฉือนเอาชนะ น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ ไปได้นะครับผม ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ